เบิ้มเล่นมันเนี่ย
เล่นเล่นเล่นจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วเหลือ4ตัวขอรอแป๊บนึงได้ไหม
ไม่เล่นแน่เลย
เล่น
มันไม่อยากเล่นกับเราหรือเปล่าพี่เจิด
สุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือ1-1แล้วพี่จอดพ่อมึงต้องเข้าข้างกูดีพ่ออะไรมึง
จ้า
พ่อพ่อดาวที่1พ่อ
ได้ที่หนึ่งยังอ่ะ
ยังอีกทีเดียว
ไม่ได้หรอก
เอาพ่อมึงพูดอย่างนี้วะเบิ้มโลกไปหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนอะ แผ่นรุ่นอะไรใช้ iPad Pro ครับ iPad รุ่นล่าสุด 2025 โอ้ใช้ iPad รุ่นปี 2025 เดี๋ยวเบิ้มไปเล่นกับจอร์ดก่อนจุดทักหามันก่อนฮัลโหลจบไปยัง ฮัลโหล ฮัลโหล
อ้าวเปิดกูอยู่คนเดียว
จบไปยังใกล้จบไปยัง
ตะกอเพิ่ง2-0ครับ เพิ่งได้ไป3 นาที
โอ้ยโอเคเล่นรอเกมนึงก็ได้จบแล้วบอกนะ
โอเคได้เลยได้เลย
มันต้องมาแบกมันโทรมาตั้งแต่ตี 5บอกว่ามาแบกจอร์ด
เอาเลยจังหวะนี้บอกแล้วจังหวะนี้ มันเข้าป้อมมันเข้าป้อม
มันก็ไม่ปิดไมค์นะไอ้นี่ iPad รุ่นในอนาคตใส่แล้วมันใช้ปี 2025 ใครไม่กดแชร์ให้ขอให้ไม่มีแฟนขอให้ถูกแฟนทิ้ง ไม่กดหัวใจให้ด้วยขอให้ถูกแฟนบอกเลิก ขอให้อกหักเหมือนไอ้จอยเลย ใครไม่กดแชร์ให้นะคอยดูเลยพรุ่งนี้แฟนโทรบอกเลิก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
What? งงเลย งงดิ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  เอานี่ไงดิโอ้โหตาเบิดไปไหนก่อนทำไมไม่ค่อยมี AW เลยดิเนี่ยนะลูกทุกคนเราไม่อยากเล่น AW อ่ะ เหยื่อของอ้าไม่ตายวะ โอ้ my god โอ้โห red zone ด้วย โอ้ยมันเบิร์ดบ้านเดียวกับเบิร์ดเลยโอ้ย red zone ได้ยินเสียงยิงอยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้วอ่ะตาย red zone หรือเปล่า มันไม่เห็นเบิ้มจริงๆหรอ เห็นเราปะ มันไม่ออกมาหรอ โอ้บีบแล้วนะเพื่อน เอ้ามันไปแล้วเหรอโอ้ไปถ่ายไปตอนไหนวะโอ้ตายแล้ว โลลอยตู้ท่าลอยตู้ลอยตู้ เออ ยิงไม่ออก ว้า กูจะตาย ฉันรอดได้ไงเนี่ยขับแบบซิกแซกนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนยิงหัวแตก โอ๊ยรถระเบิดไอ้บ้าเอ้ยรถมันจะพังอยู่แล้วใช่ไหมน่ะ มาอยู่บนบ้านใช่ไหม อ่าฮ่าฮ่า มึงก็ยืนงัดกับกูสิมึงจะกลัวอะไรล่ะอู้หู แชมป์แล้วเนี่ยรอบเนี้ยวางแล้วมึง เหี้ยตาย ตายหมดเลยเสร็จแล้วอ้าวช่วยด้วย อุ้ยระเบิดอุ้ยเฮีย E79 แต่ลูกนึงต้องไซส์แล้วแหละเจตจำนงของผู้
เออมาแล้วจบแล้ว
อุ้ย กูยิงไปไหนวะน่ะ
ไอ้เบิ้มเล่นมันน่ะ
เล่นจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วเหลือ4ตัวขอรอแป๊บนึงได้ไหม
ไม่เล่นแน่เลย
เล่น
มันไม่อยากเล่นกับเราหรือเปล่าพี่เจิด
ไม่เล่นชัวร์
4ตัว4ตัว3ตัวแล้ว3ตัวแล้วใจเย็นๆเลยเข้าวงไม่ได้แล้ว
คืออะไรอะอะไรคือ3ตัว
เหลือ3ตัวรอเพิ่มแป๊บนึงเบิ้มเล่นพี่บาอยู่เดี๋ยวเบิ้มโยกไปแป๊บนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือ1-1แล้วพี่จอดพ่อมึงต้องเข้าข้างกูดีพ่ออะไรมึงเนี่ย
จ้า เบิ้มเข้าเกมมารอกันดิ
เหลือตัวเดียวเนี่ยเบิ้มเล่นโรโล่อยู่เหลือ1-1กับมันแล้ว
ตูลู่เหรอ
ซาร่าด้วย
กูเล่นแครี่เอง
พ่อเบิ้มดาวที่1พ่อ
อะไรก็เอาไปดิได้ที่หนึ่งยังอ่ะ
ยังอีกทีเดียว
ไม่ได้หรอก
เอาพ่อมึงพูดอย่างนี้วะบักเจิดบักห้านี่
เอา
เบิ้มโลกไปหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนอะ
ทางขวาทางขวา
อ้าวพ่อ
ในบุ้มมีเอ้าจริงเหรอ
รู้ได้ไงวะ มึงมั่วหรือเปล่าเนี่ย
ชนะแล้วเหรอ
อู้ระเบิด มึงอยากจะปาโดนกูได้อีเวน ปามั่วแล้วตอนนี้กูไม่ต้องจับเวลาแล้วลงเวลาแล้ว ไม่โดนอีกหรอ
อยากซื้อแบทแมนว่ะ
เนี่ยแบทแมนต้องปียิง
ไม่เอา
โดนไอ้
มึงก็มา
ต้องเล่นต้องเล่น
10 คิว10 คิวอะไร ชนะแล้วพ่อ
สุดยอด
โดนแบทแมนให้
เอากดเกมแล้วเหรอ
จอร์จมันกด
ไอ้จอด
ยังไม่กดเลยกดอะไร
มึงกดเหรอ
<laughs> ยัง
โอ้พ่อไอ้เจิดไอ้ชั่ว
อ๋อ
โอ้โทษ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 
ว้าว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 
อะไรมึง
เฮ้ย
พ่อเบิ้มจะเล่าอะไรให้ฟังไอ้จอดมัน
เล่าอะไร
ไอ้จอดโทรมาหาเบิ้มจะตี 5นะ
ว่า
โทรมาบอกเบิ้มว่าขอร้องอ้อนวอนให้เบิ้มมาช่วยแบกมัน
<laughs>
บ้าอะไรไม่ได้จะเชื่อใครมาโกหกบ้า
พ่อจะเชื่อใคร
ถ้าเบิ้มเข้าเอาวีก็เชื่อเบิ้มอ่ะ
โอเค
เข้ายังอ่ะ